มีครอบครัวหนึ่งแม่ชื่อแม่แย้มมีลูกสองคน คนโตเป็นผู้หญิงชื่อนราทิพย์ ส่วนคนน้องเป็นผู้ชายชื่อนรินทร์ เมื่อนราทิพย์และนรินทร์เรียนจบ ต่างคนก็ออกจากบ้านไปหางานทำในเมือง ทำให้แม่แย้มต้องอยู่คนเดียว แต่เนื่องจากแม่แย้มยังแข็งแรงอยู่ นางจึงสามารถอยู่คนเดียวช่วยเหลือตัวเองได้ เวลาผ่านไปทั้งนราทิพย์และนรินทร์ก็พบเจอคู่รัก ต่างคนก็แต่งงานมีครอบครัว นราทิพย์ได้แต่งงานกับชายที่ชื่อว่าศิลป์ ส่วนนรินทร์ก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าสายฝน ทั้งนราทิพย์และนรินทร์ไม่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมแม่เท่าไหร่นัก เพราะมัวแต่ยุ่งกับภารกิจการทำมาหาเงิน ฮัลโหล ทิพย์เอ้ย เสาร์อาทิตย์นี้จะกลับบ้านไหมลูก แม่จะหาเก็บผลไม้ที่สวนไว้ให้ นางแย้มโทรหาลูกสาว ไม่หรอกค่ะแม่ ทิพย์ไม่ว่าง ไว้วันหลัง ลูกสาวตอบ ฮัลโหล นรินทร์ เสาร์อาทิตย์จะกลับบ้านไหมลูก แม่จะหาเก็บผลไม้ที่สวนไว้ให้ นางแย้มโทรหาลูกชาย ไม่หรอกครับแม่ ผมไม่ว่าง ไว้วันหลัง นรินทร์ตอบแม่ สัปดาห์ต่อมา นางแย้มก็โทรหาลูกสาวและลูกชายอีก คำตอบจากลูกทั้งสองคนที่นางแย้มได้รับก็เหมือนเดิมคือ ไม่หรอกค่ะแม่ ทิพย์ไม่ว่าง ไว้วันหลัง ไม่หรอกครับแม่ ผมไม่ว่าง ไว้วันหลัง สายฝนภรรยาของนรินทร์เธอได้ยินสามีผลัดการกลับไปหาแม่ของเขามาครั้งแล้วครั้งเล่า เธอจึงเอ่ยกับนรินทร์ว่า นรินทร์คะ ฝนคิดว่าคุณควรจะแบ่งเวลากลับไปหาแม่บ้างนะคะ วันไหนคุณไปฝนจะไปกับคุณด้วย ฝนอยากไปเยี่ยมคุณแม่คุณบ้าง ท่านคงคิดถึงลูกๆ ท่านถึงคอยโทรหา งานผมเยอะแยะ วันหยุดก็มีนัด หรือบางทีผมก็อยากจะพักผ่อนบ้าง ไม่เป็นไรหรอก แม่ผมท่านยังแข็งแรง อยู่คนเดียวได้ เหงาๆก็เดินไปคุยกับเพื่อนบ้านใกล้ๆได้ นรินทร์พูดกับภรรยา แต่ฝนว่ายังไงลูกไปหาก็ไม่เหมือนเพื่อนบ้านนะคะคุณ สัปดาห์หน้าเราไปหาคุณแม่กัน สายฝนบอกสามี เอ้า ก็ได้ นรินทร์ตอบตัดบท นางแย้มพอได้ยินว่าลูกชายกับลูกสะใภ้จะไปหาก็ดีอกดีใจเตรียมสำรับกับข้าวสุดฝีมือ พร้อมเก็บผักผลไม้ในสวนไว้ฝากลูกชายกับสะใภ้ ส่วนสายฝนเธอก็เตรียมซื้อขนมนมเนยและเสื้อผ้าไปฝากแม่ย่า สวัสดีครับแม่ วันนี้มีกับข้าวอะไรมาโชว์สะใภ้บ้างครับ แม่มีน้ำพริกกะปิ ไข่ชะอม ปลาทูทอดและผักในสวนสดๆเลยลูก ที่นรินทร์เคยชอบไง ว่าแล้วนางแย้มก็รีบไปยกสำรับกับข้าวมาตั้ง นั่งทานกับพื้นเหมือนที่แม่ลูกเคยนั่งทานกันในอดีต มาหนูช่วยค่ะคุณแม่ สายฝนรีบอาสาช่วยแม่สามี ไม่เป็นไรหรอกหนูสายฝน นั่งเถอะมาเหนื่อยๆ นางแย้มบอกลูกสะใภ้ น้ำพริกกะปิของคุณแม่อร่อยมากค่ะ หนูทานซะอิ่มแป้เลย สายฝนชมฝีมือทำกับข้าวแม่สามี เอากลับไปทานที่บ้านด้วยไหมลูก แม่จะทำให้ นางแย้มถามสะใภ้ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ เดี๋ยวพวกเราจะแวะมาทานที่นี่บ่อยๆ เอาก็แล้วกันค่ะ หลังมื้ออาหารสายฝนเอาของฝากให้แม่สามี นางแย้มเธอดูมีความสุขมาก นรินทร์จะค้างกับแม่สักคืนก่อนไหม พรุ่งนี้ค่อยกลับ แม่ถามลูกชาย ไม่ล่ะครับแม่ พรุ่งนี้ผมมีธุระแต่เช้า ไว้วันหลังค่อยค้างก็แล้วกัน เมื่อนรินทร์กับสายฝนกลับถึงบ้านแล้ว สายฝนจึงพูดกับนรินทร์ว่า นรินทร์คะ คุณสังเกตไหมคะ ตอนพวกเราไปเยี่ยมคุณแม่ ดูท่านมีความสุขมาก วันหลังฝนว่าเราควรหาเวลาไปค้างกับท่านบ้างก็ดีนะคะ ขอบคุณฝนนะที่รักแม่ผม แต่ผมว่าอย่าไปตามใจแม่เขามากเลย เดี๋ยวจะอ่อนแอขี้อ้อน พวกเราก็ต้องทำงานทำการหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว งานก็รัดตัว สังคมก็ต้องมี ทำงานไม่มีสังคมก็เติบโตยาก อย่าไปคิดอะไรให้มากเลยฝน เครียดเปล่าๆ สายฝนเธอฟังคำสามีแล้ว เธอไม่เห็นด้วยในการอ้างงาน อ้างสังคม อ้างกลัวแม่จะอ่อนแอขี้อ้อน เพื่อที่จะไม่ต้องแวะไปเยี่ยมแม่ แต่เธอก็ยังไม่พูดอะไร เพราะจะทำให้ขัดแย้งกับสามีเปล่าๆวันหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก ฮัลโหลทิพย์ วันจันทร์แม่มีหมอนัด พาแม่ไปหาหมอหน่อยนะลูก วันจันทร์ที่มีประชุมสำคัญ ให้เด็กข้างบ้านพาไป หรือไม่แม่ก็ลองโทรหานรินทร์ดู เผื่อเขาจะว่าง ผมไม่ว่างครับแม่ ผมต้องออกไปตรวจงานนอกสถานที่ เมื่อนรินทร์วางสายของแม่ สายฝนเลยพูดกับสามีว่า นรินทร์คุณโทรไปหาคุณแม่ใหม่ บอกท่านว่าฝนจะพาคุณแม่ไปหาหมอตามนัดเอง คุณไม่ต้องห่วงฝนเรื่องการทำงาน ฝนวางแผนของฝนได้ สายฝนได้พานางแย้มไปหาหมอตามนัด และช่วยเหลือคอยดูว่าหมอให้ยาอะไร ทานอย่างไร ฝนกลับแล้วนะคุณแม่ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ มีอะไรก็โทรหานรินทร์หรือฝนได้ตลอดเวลา ขอบใจมากลูกฝน ขับรถดีๆนะ เดินทางปลอดภัยนะลูก ขอบคุณค่ะคุณแม่ สายฝนเธอขับรถกลับบ้านด้วยใจที่เป็นสุขอย่างบอกไม่ถูก ถ้าพ่อแม่เธอยังอยู่ เธอคงได้ทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่อย่างมีความสุข เธอรู้สึกว่าคนแก่ทุกคน ท่านก็อยากมีคนใกล้ชิด อยากมีเพื่อนช่วยดูแล เหมือนกับเราที่ต้องการมีครอบครัว มีสังคม คืนหนึ่งขณะที่นรินทร์กับสายฝนหลับอยู่ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นกลางดึก นรินทร์ แม่ไม่สบาย คงต้องไปหาหมอ พาแม่ไปหาหมอหน่อยลูก เสียงนางแย้มพูดอย่างไม่ค่อยมีแรงมาตามสาย นรินทร์และสายฝนได้ขับรถพานางแย้มไปหาหมอกลางดึก หมอบอกว่าคงต้องให้นางแย้มพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสักวันสองวันก่อน ดูอาการแล้วค่อยกลับ ทำไงดีล่ะฝน ผมมีประชุมด้วยสิพรุ่งนี้ นรินทร์ปรึกษาภรรยา คุณกลับไปทำงาน ฝนเฝ้าคุณแม่เอง เรื่องที่ทำงานของฝน ฝนเคลียร์เองค่ะ สายฝนบอกกับสามี เรื่องดีๆมักจะอยู่ข้างคนดีมีเมตตาเสมอ สายฝนเธอได้ทำงานกับองค์กรที่มีเจ้านายใจดีมีเมตตา เจ้านายเองก็เป็นคนรักพ่อแม่เช่นกัน ความจำเป็นในการดูแลบุพการีของผู้ใต้บังคับบัญชาจึงไม่ต้องอธิบายกันมาก อย่างไรก็ตาม สายฝนเองเธอก็ทำงานชดเชยเวลาให้กับองค์กรเป็นการตอบแทน หลังจากที่นางแย้มได้ออกโรงพยาบาล เธอเองก็ได้ตรึกตรองว่าตัวเองก็แก่มากแล้ว เห็นควรที่จะวางแผนชีวิตในบั้นปลายให้ดีกว่านี้ เธอจึงตัดสินใจขายที่ที่เป็นสวนและคิดว่าจะเอาเงินไว้ใช้ดูแลตัวเองยามแก่ชรา นางแย้มเรียกลูกทั้งสองไปพบที่บ้าน บอกว่ามีเรื่องสำคัญที่จะบอกลูก ทิพย์พาสามีไปด้วย ส่วนนรินทร์ก็พาสายฝนไปด้วย เมื่อลูกไปถึงพร้อมหน้าพร้อมตา นางแย้มก็บอกกับทุกคนว่า แม่มีเรื่องจะบอกทุกคนว่า แม่ได้ขายที่ที่เป็นสวนไปแล้ว และแม่จะไปอยู่สถานพักฟื้นคนชรา แม่ขอโทษที่ไม่มีมรดกอะไรให้ลูก เพราะแม่ก็ต้องใช้เงินในการดูแลเลี้ยงดูยามแก่ ส่วนบ้านถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็ให้ขายแล้วแบ่งเงินเป็น3ส่วน เป็นส่วนของทิพย์ นรินทร์และหนูสายฝน เมื่อนางแยมพูดจบ แต่ละคนก็มีความคิดและปฏิกิริยาที่แตกต่างกันไป นราทิพย์พูดขึ้นว่า การที่แม่จะไปอยู่บ้านคนชราทิพย์ว่าก็ดีนะ เพราะพวกเราไม่มีใครว่างดูแลแม่ แต่ที่แม่ว่าถ้าขายบ้านแล้วแบ่งเงินเป็น3ส่วน ที่แม่เข้าใจในเมื่อแม่มีลูก2คน แบ่งให้ทิพย์กับนรินทร์คนละครึ่งก็เป็นที่ถูกต้อง ทำไมต้องแบ่งเป็นส่วนของสายฝนด้วย แบบนี้ก็เท่ากับว่านรินทร์ได้มากกว่าทิพย์สิ สายฝนพูดขึ้นว่า ฝนขออนุญาตพูดนะคะ ที่คุณทิพย์พูดว่า หากขายบ้านก็ให้แบ่งเป็น2ส่วน คือของคุณทิพย์กับนรินทร์นั้นถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฝนเป็นสะใภ้ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแบ่งมรดก แต่สำหรับเรื่องที่คุณแม่ว่าจะไปอยู่บ้านคนชรา ฝนขอไม่เห็นด้วยค่ะ คุณแม่มาอยู่กับพวกเราได้นะคะ เราดูแลคุณแม่ได้ค่ะ อ๋อนี่พอเธอเห็นว่าแม่มีเงินจากการขายที่ก็เสนอให้แม่มาอยู่ด้วย เพื่อที่จะประจบประแจงเอาเงินแม่ฉันใช่ไหม นราทิพย์พูดอย่างคิดไม่ดีต่อสายฝน หยุดเดี๋ยวนี้นะทิพย์ แม่เสียใจที่เลี้ยงลูกมา สอนแต่เรื่องให้เรียนให้สูง จะได้มีอาชีพทำมาหากิน แต่ไม่ได้สอนเรื่องคุณธรรม เวลาที่ผ่านมาหนูฝนเขาพิสูจน์ให้แม่เห็นแล้วว่า เขารักและห่วงใยแม่อย่างจริงใจ นางแย้มเริ่มเสียงเครือ แม่เหงานะลูกๆ แม่ไม่ได้อยากไปอยู่บ้านคนชรา แต่แม่เกรงใจลูกๆ เพราะลูกๆไม่มีเวลา แม้หนูฝนเขาจะดีกับแม่เหลือเกิน แต่เขาก็เป็นสะใภ้แม่เกรงใจเขา ทางเดียวที่แม่คิดว่าจะทำได้ดีที่สุดสำหรับชีวิตตัวเองคือ การไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่มันต้องใช้เงิน แม่จึงตัดสินใจขายสวน นางแย้มเริ่มน้ำตาไหล ทุกคนตกใจ นราทิพย์กับนรินทร์รีบไปกอดนางแย้มผู้เป็นแม่ แม่ทิพย์ขอโทษ ทิพย์ผิดที่ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของแม่เลย ตอนเด็กๆ แม่รักพวกเรา ให้ความอบอุ่นพวกเรา แต่พอพวกเราโต เรากลับลืมไปว่าแม่รักคิดถึงพวกเราเสมอ ทิพย์ขอโทษ ทิพย์ขอโทษค่ะแม่ ผมขอโทษครับแม่ แม่ไม่ต้องไปอยู่ที่ไหน อยู่กับพวกเรานี่แหละ ตามที่ฝนบอก ขอบคุณมากฝนที่คุณรักแม่ผม คุณทำหน้าที่ลูกได้ดีกว่าลูกของแม่เสียอีก นลินพูด พี่ขอโทษนะฝนที่คิดไม่ดีต่อเธอ ขอบคุณแม่ที่เตือนสติทิพย์ ขอบคุณฝนที่ดูแลแม่ของพวกเราดีมาตลอด แม่คะ แม่จะอยู่กับทิพย์หรืออยู่กับนลินก็ได้ ต่อไปนี้พวกเราจะดูแลแม่อย่างดีเลยค่ะ นางแย้มยิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจมากลูกๆ ช่วงแรกแม่คงอยู่บ้านแม่ไปก่อน หาคนมาอยู่ด้วย ถึงเวลาไม่ไหวค่อยว่ากันอีกที สายฝนมานี่สิลูก ว่าแล้วนางแย้มก็หยิบสร้อยคอทองคำของเธอ ให้สายฝนและนาราทิพย์คนละเส้น ขอบใจนะสายฝน ที่รักแม่ ดูแลแม่ นรินทร์มันโชคดี ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ สายฝนกราบแม่สามี ทุกคนยิ้มทั้งน้ำตา ข้อคิด พ่อแม่แค่ให้กายเราได้โลดแล่นบนโลกใบนี้ก็เป็นพระคุณอันยิ่งใหญ่แล้ว จบบริบูรณ์ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และพบกับเรื่องสนุกๆในวิดีโอถัดไปค่ะ